สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ พบกันในวิชานโยบายสาธารณะและการวางแผนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ยังดูบทต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ บทที่อะไรเนี่ยบทที่ 3 นะครับ ดูหน้าที่ 47 นะครับ 46 47 จะพูดถึงตัวแบบของการวิเคราะห์นโยบายสาธารณะ แปลว่าอะไร ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก่อนก็คือว่า เรามีนโยบายสาธารณะอยู่แล้วเนี่ย หรือนโยบายอะไรก็แล้วแต่ เราจะมองมันในมุมมองของใคร มองในมุมมองแบบไหน นะครับ ฉะนั้นแล้ว ตรงนี้จะมีตัวแบบในการวิเคราะห์นโยบายสาธารณะอยู่ 8 ตัวแบบ นั่นแปลว่าเราจะต้องมี 8 มุมมองเพื่อมองนโยบาย ใดๆก็แล้วแต่ที่มีอยู่ในสังคม นโยบายที่ออกโดยรัฐออกโดยผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นนโยบายหนึ่งนโยบายหากเรามองด้วยมุมมองที่แตกต่างกันได้มากถึง 8 ตัวแบบ นั่นแปลว่า การมองถึงการออกนโยบาย การมองถึงผลประโยชน์ การมองถึงความสมเหตุสมผลของนโยบายนั้นก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วย แต่ฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวแบบของการมองนโยบายสาธารณะนะครับ ว่ามีตัวแบบอะไรบ้าง แต่ละตัวแบบเนี่ยเขาจะโฟกัสแบบไหนเขาจะมองแบบไหนพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าเรามีแว่นอยู่ 8 อัน นะครับมีดินสออยู่แท่งหนึ่ง ถ้าเรามีแว่นอยู่ 8 อันที่ไม่เหมือนกันเลย มีเลนสีไม่เหมือนกันเลย คุณจะเห็นดินสอ อันเนี้ย เป็นสีที่มากถึง8สีนะครับพอเข้าใจใช่ไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวแบบแรกคือตัวแบบชนชั้นนำตัวแบบมีตัวแบบชนชั้นนำตัวแบบระบบ ตัวแบบเชิงสถาบัน ตัวแบบกลุ่ม ตัวแบบกระบวนการ ตัวแบบหลักเหตุผล ตัวแบบส่วนเพิ่ม นะครับ ที่แบบ มองง่ายๆก็อย่างเช่นว่า ตัวแบบชนชั้นนำคือเรามองจากผู้บริหารมองลงไปยังประชาชนหรือมองยังไปคนที่อยู่ในรัฐ เรามองผ่านสายตาของผู้มีอำนาจเหนือกว่า มองผ่านสายตาของผู้ที่มี อำนาจแล้วก็มีสิทธิในการควบคุมทรัพยากร เราไม่ได้มองในมุมมองของประชาชนนะครับ ตัวแบบนี้ก็สามารถใช้อธิบายการออกนโยบายสาธารณะ หรือกระบวนการใดๆก็แล้วแต่ในรัฐด้วย หรือเราจะมองถึงตัวแบบที่เป็นตัวแบบหลักเหตุผล นั่นแปลว่าการออกนโยบายสาธารณะนั้นนะเรามองใช้แว่นที่ชื่อหลักเหตุผลมองเข้าไปว่า มันสมเหตุสมผลมากแค่ไหนที่ออกนโยบายตัวนั้นมา มันมีกระบวนการแบบไหนที่ดีกว่าไหม หรือมันมีความถูกต้อง มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากเพียงพอหรือเปล่าในการออกนโยบายสาธารณะตัวนั้นนะครับ ทีนี้เรามีอยู่ 8 ตัวแบบ 8 ตัวแบบนี้ก็ไม่ได้ถึงกับคาดหวังว่าทุกคนจะต้องมองได้ 8 ตัวแบบนะครับ ฉะนั้นเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ท่านอาจจะพบว่าตัวท่านเองตัวของท่านนะ มีความถนัดเฉพาะในการมองนโยบายสาธารณะผ่านตัวแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้ท่านดูหน้า 47 นะครับ มาดูตัวแบบแรกเลยคือตัวแบบชนชั้นนำ แนวคิดพื้นฐานของตัวแบบนี้พิจารณาว่านโยบายถูกกำหนดจากคนกลุ่มเล็ก และสะท้อนความพึงพอใจหรือค่านิยมของผลประโยชน์ของกลุ่มชนชั้นนำหรือชนชั้นปกครอง นี่ในหน้าเท่าไหร่เนี่ย 47 ตรงนี้ท่านจะเจอตัวแบบชนชั้นนำแล้วก็จะมีเป็นโมเดลสามเหลี่ยมอยู่นะครับ โมเดลสามเหลี่ยมตัวนี้ อันนั้นน่ะท่านดูให้ดีท่านจะพบว่า ตัวแบบนี้ มีโมเดลว่ามันมีโครงสร้างทางสังคมจะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ ชนชั้นนำชนชั้นข้าราชการผู้บริหารและก็ประชาชนเนี่ย โดยที่ผู้กำหนด นโยบายแล้วก็ออกนโยบายมาคือชนชั้นนำ โดยข้าราชการและผู้บริหารจะเป็นผู้นำนโยบายไปปฏิบัติ แล้วก็ประชาชนจะเป็นผู้รับผลของนโยบาย แต่คำถามก็คือว่าท่านมองเห็นเส้นลูกศรของการชี้กลับขึ้นไปไหม ท่านจะมองไม่เห็นเลย ท่านจะเห็นแต่ลูกศรชี้ลงจากบนลงล่าง นั่นแปลว่าเป็นคำสั่งจากบนลงล่าง ตัวแบบชนชั้นนำจะมองนโยบายว่านโยบายใดๆก็แล้วแต่ มันมาจากความประสงค์ มันมาจากทัศนคติและเจตคติของผู้บริหาร โดยที่บางครั้งบางทีแล้วนโยบายใดๆนั้นไม่ได้มาจากความต้องการของประชาชนเลย แต่ผู้บริหารคิดว่าดี เหมือนอย่างที่ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องอะไรนะ ไม่ใช่เชิงปัญหา มันเป็น ปรากฏการณ์ของพิมรี่พายอ่ะที่ขึ้นไปจัดงานวันเด็กบนดอยใช่ไหมแล้วก็มีหลายๆกระแสทั้งโต้สนับสนุนแล้วก็ ลัทธิชาวสวนทั้งหลายอ่ะสวนกระแสทั้งหลายอ่ะ เราก็จะพบว่ามันมีความกังวลในชุดความคิดหนึ่งซึ่งผมไม่ยืนยันว่ามันเป็นลายลักษณ์อักษรนะ ว่าชนชั้นสูงหรือชนชั้นนำในสังคมไทยมองว่าการไปให้ความเจริญมากเกินไปกับชาวเขานั้นเป็นการทำลายวัฒนธรรมเป็นการทำลายวิถีชีวิตของเขา คำถามว่า ไอแนวคิดเนี่ยมันใครเป็นคนมองประชาชนคนดอยมองหรือเปล่าคนดอยบอกว่าเฮ้ยกูไม่อยากเจริญนะกูยังอยากอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปเหรอมันไม่ใช่ครับชุดความคิดแบบนี้เป็นชุดความคิดของชนชั้นนำ คนผมไม่รู้ว่าใครนะ คนคนนี้ไอ้ที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยแปลว่าคุณมองว่านโยบายใดๆที่จะไปถึงชาวเขาชาวดอยทั้งหลายนั้นน่ะจะต้องเป็นนโยบายที่ไม่ไปทำลาย วัฒนธรรมไม่ไปทำลายวิถีดั้งเดิมของเขาอย่างนั้นเขาดีแล้วนะเขาต้องอยู่แบบนั้นแหละมันถึงจะเหมาะสมมันถึงจะโรแมนติกมันถึงจะอนุรักษ์ไว้มันถึงจะดีต่อชีวิตของเขามึงถามเขาสักคำหรือยังมึงก็ไม่เคยได้ถามชาวดอยเอาง่ายๆว่าถ้ามึงคิดว่าการอยู่อย่างยากลำบากไม่มีน้ำไม่มีไฟอย่างนั้นมันดีมึงส่งพ่อกับแม่ไปอยู่สัก 2-3 เดือนไหมหรือตัวมึงเองไปอยู่สักครึ่งปีไหมแล้วมึงจะโอเคกับสภาพนั้นหรือเปล่าเห็นไหมนี่ผมสวนด้วยมุมมองของประชาชนแต่ในขณะเดียวกันไอ้ชุดความคิดเล่นเนี่ยมันคือการมองแบบชนชั้นนำหรือชนชั้นสูงมองลงมายังคนรากหญ้าว่าความลำบากคือความโรแมนติก โรแมนติกหาอะไรความลำบากไม่ใช่ความโรแมนติกความลำบากคือความลำบากมึงสะกดออกไหมลอลิงสระอำบอใบไม้สระอากอะลำบากอะนะมันไม่ใช่ความโรแมนติกนะครับแต่ ผมบอกไว้แล้วนะว่าตัวแบบนี้เขามองว่าผู้ออกนโยบายเนี่ยหรือผู้บริหารการออกนโยบายใดๆจะสะท้อนเจตคติจะสะท้อนแนวคิดแล้วก็การให้ความสำคัญการให้ค่านิยมของผู้ออกนโยบายนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าถ้า รัฐใดที่ออกนโยบายโดยผู้มีอำนาจมากผู้บริหารมีอำนาจในการออกนโยบายแล้วก็ ใช้มุมมองตัวแบบชนชั้นนำในการออกนโยบายเสมอ มันก็จะออกนโยบายแบบ ที่มันคิดว่าดีอ่ะโดยที่ไม่ได้มาจากความต้องการของประชาชนจริงๆอย่างเช่นโอ้ยสามพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้3จังหวัดอยู่กันแบบกันดารกันดารอย่างนั้นแหละดีแล้วรักษาวัฒนธรรมเขาดีเหี้ยอะไร มึงประสาทเปล่ามึงปัญญาอ่อนเปล่า เนี่ยนี่ประชาชนพูดตอบกลับไปไงพอเข้าใจไหมครับทีนี้มาดู Data กันบ้างเขาบอกว่าไง ตัวแบบนี้สามารถใช้อธิบายได้ทุกระบอบการเมืองการปกครองตั้งแต่เผด็จการโดยผู้นำคนเดียวจนถึงระบอบประชาธิปไตยตัวแบบนี้จะตั้งสมมติฐานว่าสังคมมักถูกแบ่งแยกให้ส่วนน้อยมีอำนาจในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่มีอำนาจ คนส่วนน้อยเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมนโยบายสาธารณะจึงถูกกำหนดโดยผู้นำที่ปกครองประเทศในเวลานั้นนโยบายสาธารณะจึงถูกกำหนดโดยผู้นำที่ปกครองประเทศในเวลานั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าการเมืองดีเรามีนักการเมืองดีนโยบายที่ดีจะออกมาแม้ว่าจะออกมาจากตัวผู้นำก็ตามแต่ผู้นำที่มาจากประชาชนโดยแท้รับฟังเสียงประชาชนโดยแท้มาจากการเลือกโดยประชาชนโดยแท้อย่างน้อยๆการออกนโยบายของเขาจะตั้งอยู่บน Data หรือตั้งอยู่บนฐานคิดฐานความเข้าใจถึงความต้องการของประชาชนหาใช่ออกนโยบายมาโดย ฉันคิดของฉันเองอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยถามนิดนึงคนใช้ก็ใช้ไปนะฮะผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าท่านก็เป็นหนี้ร่วมกันแล้วใครไม่ใช้ก็เรื่องของท่านแต่ทั้งท่านที่ใช้และไม่ใช้เป็นหนี้ร่วมกันแล้วแต่คำถามก็คือว่าไอ้คนออกนโยบายเนี้ย มึงเข้าใจจริงๆเปล่าว่าประชาชนต้องการอะไร ไม่แต่เจตคติของผู้ออกนโยบายที่เรามองได้อย่างชัดเจนเลยว่ามึงคิดเองเออเองอ่ะไอ้คนละครึ่งอ่ะมึงคิดเองเออเองล้วนๆอีกอันหนึ่งย้อนกลับไปบอกว่าหมอทวีสินบอกว่าไงตอนเช้าบอกว่าใครไม่โหลดแอปหมอชนะมีโทษจำคุก แล้วก็ปรับด้วยอ้าวชิบหายเลยทีนี้คำถามคือเฮ้ยนโยบายรัฐมันเป็นอย่างนั้นเหรอไม่โหลดแอปเนี่ยติดคุกแล้วก็ปรับจริงเหรอวะ มึงถามประชาชนบ้างไหมว่าที่น้องแนทเขาบอกอ่ะน้องแนทครูคนแรกของเราทุกคนเนี่ยเขาบอกว่า ชาวไร่ชาวสวนชาวนา ชาวบ้านชั้นล่างผมไม่ใช่ว่าชั้นต่ำนะชั้นล่างบางคนยังไม่มีโทรศัพท์ที่มันสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เลยเขายังใช้โทรศัพท์เก่าๆแย่ไปกว่านั้นเขายังไม่มีอุปกรณ์สื่อสารใช้เลยแล้วมึงจะบอกว่าถ้าเขาไม่โหลดเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่มีแอปในเครื่องเนี่ยมึงต้องติดคุกแล้วก็เสียค่าปรับมึงประสาทหรือเปล่า ถามว่าผู้บริหารมึงเอาส้นตีนอะไรคิดคำถามย้อนกลับไปครับไอ้ความเป็นผู้บริหารของมึงอ่ะมันมาจากไหนมันมาจากการยอมรับโดยประชาชนหรือเปล่า ถ้าไม่ได้มาจากการยอมรับโดยประชาชนก็แปลได้อย่างชัดเจนเลยว่าไอ้ผู้บริหารพวกนี้ไม่มี Data ถึงความต้องการแล้วก็บริบทของสังคมไทยที่แท้จริงอยู่เลยสักแต่ว่าฉันคือผู้มีอำนาจฉันคือผู้บริหารฉันมีอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรฉันมีอำนาจในการออกนโยบายสาธารณะ เนี่ย ประมาณนี้นะฮะนี่คือตัวแบบแรกฉะนั้นแล้วตัวแบบนี้จะเป็นการออกคำสั่งแบบ top down จากบนลงล่าง นะครับแล้วก็ ผลไม่ว่าจะผลดีหรือผลเสียก็แล้วแต่ของการออกนโยบายจะตกอยู่กับประชาชนโดยที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมใดๆเลยอันนี้มันชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าการออกนโยบายแบบเนี้ย บางครั้งมันไม่ได้อยู่บนหลักเหตุและผลด้วยนะ อย่างฉันจะซื้อเรือดำน้ำอย่างนี้ เอามาทำอะไรก็ไม่รู้น้ำท่วมยะลาตอนนี้เอาเรือดำน้ำมาทำอะไรได้ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันถามว่าซื้อเรือดำน้ำมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เรามองโดยตัวแบบนี้นะผู้บริหารอยากได้ครับ แต่ไม่ได้ฟังประชาชน ออกนโยบายมากูจะซื้อเฮลิคอปเตอร์กูซื้อเครื่องบินกูซื้อรถหุ้มเกราะกูซื้อทุกอย่างเลย แต่ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่มึงจะซื้อมามันเป็นเจตคติค่านิยมและความต้องการของมึงที่เป็นผู้บริหารและประชาชนเล่าประชาชนเป็นเพียงแค่ผู้รับผลกระทบครับ ตัวแบบในการวิเคราะห์นโยบายสาธารณะตัวแบบที่2นะครับอยู่ในหน้า 48 นะครับตัวแบบระบบเป็นตัวแบบที่ผมให้นักศึกษาทุกท่านนะครับได้พยายามโฟกัสกับตัวแบบนี้ไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแบบระบบของเดวิด อีสตันที่ผมเชื่อว่ามันจะใช้อธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิชานี้ได้อย่างชัดเจนนะครับโดยที่เราจะมองอยู่ที่เนื้อหาสาระสำคัญของการได้มาการพิจารณาและการออกมาของนโยบายสาธารณะรวมถึงการประเมินผลสะท้อนกลับของมันด้วยนะครับนี่ตัวแบบระบบครับคืออะไรหน้า 48 นะครับเขาบอกว่า ในมุมมองเชิงระบบสังคมจำเป็นจะต้องมีความต้องการบางอย่างที่ได้รับการตอบสนองเพื่อความอยู่รอดของระบบตีความง่ายๆสังคมทุกประเภททุกชนิดทุกที่ครับมันจะไม่มีสังคมไหนเป็นสมบูรณ์สังคมที่สมบูรณ์มันไม่ใช่ยูโทเปียโลกเราไม่ใช่ยูโทเปียหรือสังคมในอุดมคติสังคมในอุดมคติอยู่ตรงไหนมันอยู่ในความคิดครับ มันอยู่บนสวรรค์บางคนก็เรียกบนสวรรค์บางคนก็บอกว่าอยู่ในจินตนาการแต่ใช้ความง่ายๆคืออยู่ในความคิดของคนที่เชื่อเหมือนเรื่องพระเจ้าพระเจ้าก็อยู่ในความคิดของคนที่เชื่อเท่านั้นถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่มีอยู่จริงอ่ะนะครับฉะนั้นแล้วสังคมทุกสังคมมันจะมีลักษณะของความต้องการบางอย่างเพื่อตอบสนองต่อการอยู่รอดของสังคมดังนั้นแล้วเมื่อมีสิ่งที่ขาดแคลนหรือมีความต้องการจึงจำเป็นจะต้องดำเนินการบางอย่างเพื่อเติมเต็มความขาดแคลนเพื่อให้สังคมนั้นสมบูรณ์โดยระบบของการทำงานมันก็จะเป็นอย่างทฤษฎีระบบในหน้า 48 นะครับเขาบอกว่าถ้าหากความต้องการของสังคมไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรจะทำให้สังคมเกิดภาวะไร้ดุลยภาพ เสื่อมสลายลงในที่สุดนะครับ ทีนี้ไอสังคมไอไม่ใช่ไอทฤษฎีระบบเนี่ยเราก็จะดูมีปัจจัยนำเข้าใช่ไหมภาษาอังกฤษ input ระบบการเมือง process ไอระบบการเมืองเนี่ยอาจใช้ชื่อหนึ่งนะครับว่า black box ก็ได้หรือกล่องดำก็ได้นะครับเพราะว่าระบบการเมืองเท่าที่เขาเขียนอยู่ในโมเดลนี้เขาไม่ได้เขียนว่าระบบการเมืองแบบไหนนะครับและระบบการเมืองจะเป็นผู้ตัดสินใจกระทำออกมาเป็นนโยบายสาธารณะเมื่อออกเป็นนโยบายสาธารณะแล้วก็มีการนำไปปฏิบัติและก็ประเมินผลเป็นผลสะท้อนกลับ นั่นเองนะครับอย่างนั้นทฤษฎีระบบของเดวิด อีสตันเนี่ยผมจะไม่พูดเยอะแล้วเพราะว่าเราพูดกันมาตลอดตั้งแต่คาบแรกเลยว่าทฤษฎีตัวนี้คือทฤษฎีตัวหลักในการเรียนวิชานี้นะครับ มาดู 3.3 นะครับตัวแบบเชิงสถาบันในที่นี้ก็จะหมายถึงสถาบันทางการเมืองนะครับก็คือนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะครับว่าการดำเนินการใดๆของประเทศก็แล้วแต่จะต้องจริงอยู่ว่าเราบอกว่ามันฝ่ายบริหารไม่ใช่เหรอทำหน้าที่ในการบริหารประเทศจริงอยู่ครับว่าฝ่ายบริหารเนี่ยทำหน้าที่ในการบริหารประเทศแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องได้รับการตรวจสอบและถ่วงดุลจากฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการด้วยนะครับถ้าไม่มีฝ่ายนิติบัญญัติและไม่มีฝ่ายตุลาการได้ไหมได้ครับนั่นคือประเทศที่ปกครองโดยระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์หรือเผด็จการทหารไปเลยนะครับเราจะมองกันง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้าในประเทศโดยทั่วไปที่ปกครองแบบประชาธิปไตยหรือแบบไหนก็แล้วแต่โดยทั่วไปนะก็จะมีนิติบัญญัติบริหารตุลาการไว้ตรวจสอบและถ่วงดุลการทำงานซึ่งกันและกันอยู่แล้ว นะครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ นโยบายสาธารณะและก็กิจกรรมสาธารณะทั้งมวลเนี่ยมีผลปฏิบัติได้นะครับหนึ่งเกิดจากความเห็นชอบของรัฐบาลที่จะทำให้นโยบายนั้นเกิดความชอบธรรม นะครับสองนโยบายที่เกิดขึ้นโดยจากรัฐบาลเป็นนโยบายที่มีผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศ ซึ่งต่างจากนโยบายขององค์กรนิติบุคคลอื่นๆ 3โดยหลักการแล้วรัฐบาลมีสิทธิอันชอบธรรมในการลงโทษผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามนโยบายซึ่งแตกต่างจากนโยบายขององค์กรโดยทั่วไปเพราะว่านโยบายใดๆก็แล้วแต่ที่ออกมาโดยฝ่ายบริหารที่ผ่านการพิจารณาจากนิติบัญญัติและไม่ผิดกฎหมายได้รับอนุญาตแล้วก็ไม่ถูกนำไปฟ้องร้องต่อฝ่ายตุลาการเนี่ยจะเป็นนโยบายสาธารณะที่ชอบธรรมแล้วก็สามารถบังคับใช้ได้กับประชาชนโดยทั่วไปดังนั้นแล้วในที่นี้เนี่ยเราก็อาจจะพูดได้ว่านโยบายสาธารณะที่ออกมาโดยผู้บริหารหรือออกโดยเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้บริหารนั่นแหละออกโดยรัฐบาลนะครับมีอำนาจในการบังคับ ใช้กับประชาชนโดยทั่วไป นั่นแปลว่าหากประชาชนไม่ เคารพไม่ใช่เคารพไม่ปฏิบัติตามนโยบายตามที่รัฐออกมารัฐจึงมีอำนาจในการใช้ความรุนแรง อย่างชอบธรรมในการจัดการกับความขัดแย้งนั้นโอเคไหมใช้คำนี้มันก็จะถ้าท่านสนใจท่านไปอ่าน ปรัชญาเบื้องต้นของแมคเคเวลลี่นะครับ แมคเคเวลลี่เขาบอกอย่างชัดเจนว่ารัฐคือบุคคลหรือองค์กรที่มีอำนาจอันชอบธรรมในการกำจัดผู้เห็นต่างหรือผู้ที่สร้างปัญหาในรัฐ เน้นคำว่าโดยชอบธรรมนะครับเพราะว่ารัฐมีเพราะว่าผู้บริหารหรือรัฐบาล มีหน้าที่หลักในการรักษาความสงบในสังคมแต่ยังไม่ได้พูดถึงที่มานะอันนี้พูดถึงอำนาจหน้าที่ที่สิทธิ์ที่เขาพึงมีเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องที่มาว่ามันส่งผลต่ออำนาจนี้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีนี้ในหน้า 49 ท่านจะเห็นตัวแบบเชิงสถาบันครับว่าการออกนโยบายใดๆก็แล้วแต่จำเป็นจะต้องมีการ check and balance หรือมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันและกันระหว่างนิติบัญญัติบริหารตุลาการและนโยบายที่ออกโดยฝ่ายบริหารเนี่ยจะต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยนะครับเพราะรัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศแต่เผอิญว่าประเทศไทยเรามันดันมีระเบียบกองทัพที่มันสูงกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญอีกนะครับซึ่งมันก็แปลกๆไปดีท่านลองไปติดตาม การพิจารณาประยุทธ์เมื่อ2ธันวาคมที่ปี 2563 ว่ามีความผิดหรือไม่ที่พักอยู่บ้านพักข้าราชการน่ะทหารน่ะนั่นแหละท่านลองไปศึกษาตรงนั้นดูนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าวิเคราะห์นโยบายตามตัวแบบนี้จะเน้นที่การศึกษาอำนาจหน้าที่และกระบวนการกำหนดนโยบายของสถาบันทางการเมืองต่างๆนะครับซึ่งครอบคลุมการศึกษาความสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ระหว่างสถาบันต่างๆรวมถึงวิเคราะห์เกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการทำงานกฎระเบียบวิธีปฏิบัติ บลาบลาบลาอะไรก็แล้วแต่คือจะโฟกัสไปที่ว่าสมมติมีนโยบายมาตัวหนึ่ง เราก็จะไปดูว่าไอ้นโยบายตัวนี้ผ่านสถาบันทางการเมืองทั้ง3สถาบันนี้แล้วหรือไม่มีที่มาที่ไปอย่างไรมีอะไรที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจหรือการโหวตของฝ่ายบริหารนิติบัญญัติแล้วมันขัดต่อกฎหมายมันขัดต่อรัฐธรรมนูญไหม แล้วตุลาการว่ายังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นสมัยชัชชาติสิทธิพันธ์ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยอยากจะกู้เงินมาออกนโยบายนะกู้เงินมาทำรถไฟความเร็วสูงอะไรเงี้ย 20,000 กว่าล้านตุลาการบอกไม่ให้ ประเทศไทยยังไม่จำเป็นต้องมีรถไฟความเร็วสูง ให้ถนนลูกรังหมดไปจากประเทศไทยก่อน อ่ะดังภาพเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ย ถามว่าเอ้ยนโยบายออกไม่ได้เพราะตุลาการหรือเปล่าใช่ ออกเพราะตุลาบริหารจะออกแต่ตุลาการมาห้ามคำถามคือตุลาการยุ่งอะไรอ่ะ ก็มีคนไปฟ้องไอ้นิติบัญญัติไปฟ้องหรือเปล่าเนี่ยถ้าลองไปศึกษาดูนะฉะนั้นตรงนี้เราจะมองว่านโยบายใดๆก็แล้วแต่ที่มันออกมามันเห็นพ้องผ่านนิติบัญญัติหรือยัง มันมีประเด็นปัญหาใดๆเกิดกับการพิจารณาคดีของฝ่ายตุลาการไหมแล้วมันก็อยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ หลายๆอย่างเช่นโครงการอะไรเดียวหลายๆโครงการของฝ่ายบริหารบางครั้ง นึกย้อนไปตอนคสช.นะ มันจะมีสภานิติบัญญัติใช่ไหมที่ไม่ได้เป็นสสแต่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าสภาของคสช.ที่เลือกมาให้ยกมือโหวตอย่างเดียวอ่ะโดยที่ แทบจะยกมือค้านไม่ได้อ่ะอันนั้นฝ่ายบริหารอยากได้อะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นประยุทธ์ยังเป็นหัวหน้าคสช.อยู่ยังเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารอยู่ จะได้อะไรก็แล้วแต่เข้าฝ่ายนิติบัญญัตินิติบัญญัตินี่ไม่ได้มีคนของประชาชนเลยเป็นคนที่มันตั้งมาล้วนๆยกมืออย่างเดียวเลยครับ แล้วฝ่ายตุลาการว่าไหมตุลาการก็ไม่ว่าอะไรสุดท้ายนโยบายมันก็ออกมาป้อมป้อมป้อมอย่างมาตรา44ที่ออกมาทั้งหลายทั้งแหล่นิติบัญญัติก็ไม่ว่าตุลาการก็ไม่ว่าออกมาแล้วก็บังคับใช้ได้โดยทั่วไปเลยคำถามก็คือว่าแล้วพอมาถ้าเป็นยุคประชาธิปไตยเบ่งบานที่นายกมาจากการเลือกตั้งไอ้มาตรา44มันใช้ได้ไหมมันใช้ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันจะต้อง มีการกลั่นกรองในสภานิติบัญญัติแน่นอนและมันก็ต้องพิจารณาว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมเอาง่ายๆว่าเมื่อมีการเลือกตั้งประยุทธ์รอบที่ผ่านมาที่ประยุทธ์ชนะเลือกตั้งไปเนี่ยมาตรา44ถือว่าสิ้นสุดสภาพบังคับใช้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนจากระบบการปกครองแบบเผด็จการทหารเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ให้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดไม่ใช่มาตรา44เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับ ทีนี้นี่คืออีกมุมมองหนึ่งในการมองนโยบายนั้นว่ามันผ่านนิติบัญญัติไหมบริหารยังไงตุลาการยังไงมันขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมนะครับนี่คือแว่นอีกอันหนึ่ง